to <tune> do <tune> Bum ฉันไม่เป็นไรนะ <gasps> แล้วนะตั้งแต่ฉันลองเล่นหมากรุกเป็นครั้งแรก อะไรเนี่ยข้าวต้มเหรอมิ้วไม่ไม่ไม่ฉันจะทำโอัดมิลแสนออย่ได้ ำลังทำอาหาร អូច័ន្ទធំអឺត やった Woo! Yeah.